สวัสดีครับ กลับมาพบกับอูรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับห่างเหินกันไปพอสมควรนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับไอตัว support อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือถ้าคุณจำคลิปคราวที่แล้วของผมได้นะครับ ผมก็จะ บอกถึงเรื่อง ตัว support ที่ผมเพิ่งซื้อมาค่อนข้างแพงเลยครับ ก็คือตัวนี้ครับไนกี้ครับเนี่ยไว้สำหรับ training นะครับ ก็คุมถึงเข่าครอบถึงหัวเข่านะครับ ลองไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นยังไง แล้วทำไมผมถึงมา เลือกใช้ตัวนี้ นะครับ มันก็มีเหตุและผลนะครับ ก็คือว่า ผมอะพอใช้ไอ้อันเก่าไปเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ ออกกำลังกายค่อนข้างหนัก หรือคุณเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมาก เยอะมาก ยิ่งเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ยครับ แป๊บเดียวนะครับ ไอ้ที่ไอ้คุมเข่าอะมันจะรูดครับ พอรูดเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าแทนที่มันจะคุมทั้งเข่าอย่างนี้ครับ มันก็จะรูดจากตรงเนี้ยลงมากองอยู่ตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ ตรงเนี้ยมันก็จะรูดรูดรูดพอรูดลงมาเสร็จเนี่ย มันทำให้การความกระชับแล้วความที่มันเคยอยู่ตรงเนี้ย มันก็ล่นลงมาแล้วมันก็กองมาอย่างเงี้ยทำให้ผมก็ต้องมาดึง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 มันขยับมันอยู่ เกือบตลอดเวลานะครับ มันก็ ค่อนข้างที่ลำบากในการที่หมายมัน น่าอึดอัดแล้วก็รำคาญนิดหนึ่งนะครับในการเล่นกีฬานะครับ ผมก็เลยแบบ ท่าทางจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วตัวนี้มันก็ไม่ค่อยล็อกขาล็อกเข่าได้เท่าไหร่ครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ไปหาตัวแบบนี้มา ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับพอดีว่า ผมก็ไปดูแถวๆใกล้บ้านครับ เอาสะดวกนะครับ พูดง่ายๆ ก็ไม่ได้ศึกษาหรือไม่ได้เอาแบบ ยี่ห้อเด่นๆ ดัง ๆ มานะครับ เพราะว่าเราอยากเห็นของเราอยากจับของนะครับ ก็เลยไปเจอตัวนี้มาของ 3M นะครับ Futuro นะครับ ก็เป็นการรัดหัวเข่าบนล่างก็คือมันก็จะล็อกหัวเข่าไว้เลย ก็อันนี้ครับผมจะให้ดูนี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยครับ รัดทั้งบนรัดทั้งล่างนะครับ เนี่ย support นี่วิธีการใส่ประมาณนี้ครับ เส้นยาวอยู่บน เส้นสั้นอยู่ล่างนะครับ ประมาณนี้ผมก็ใส่ก็คือมันใส่ได้ทั้ง2ด้านนะครับ แล้วก็ขนาดก็มีบอกครับ วันที่ผลิตหมดอายุเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ได้ตั้งอีก 4 ปี นะครับ ประมาณอย่างนี้แล้วก็ความกระชับก็แล้วแต่คนนะครับผมให้ดู ตัวสินค้าดีกว่า นี่ตัวสินค้าก็จะเป็นแบบพิมพ์ 3M Futuro ครับ ก็เป็นผ้ายืดหยุ่นนะครับ ก็อาจจะ ถามว่าเนื้อถ้าเทียบกับของตัว Nike แล้วก็ ผ้าคนละอย่างครับ ผ้าตัวนี้ก็จะหนากว่า Nike ก็จะออกแบบบางๆนิดหนึ่งนะครับ ยืดหยุ่นแต่ก็ใส่สบายกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แล้วก็เขาก็จะเสริมในตัวนี้ครับ เจล ที่เอาไว้ล็อกนะครับ นิ่มๆตัวนี้ ดีนะครับ แต่ก็คือ แล้วก็มีที่ปรับสายตรงนี้ที่ผมชอบครับ คืออย่างเงี้ยคือมันแบบ ต้องบอกว่าโดยจริตผมดีกว่าเนาะ แบบผมว่าเอ้ยมันก็โอเคนะเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เราก็รัดเข่าพอรัดเข่าออกมามันก็จะได้ประมาณรูปอย่างนี้เลย อย่างนี้ครับเนี่ยวิธีการรัดนะครับเราก็วัดไซส์ประมาณนี้ นะครับ ก็อันนี้มันก็ ถือว่าโอเคนะครับพอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นที่แบบ ขยับถามว่ามีไหมก็ต้องบอกว่ามันก็มีบ้างครับมันขึ้นอยู่ว่าเราล็อกแน่นไม่แน่นแต่ประเด็นก็คือที่เขาออกแบบมาครับไอ้ตรงเนี้ยคุณสังเกตดีๆนะครับ คุณสังเกตตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจงใจหรืออะไรนะครับตรงนี้ กับตรงนี้นะครับมันจะไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ในมุมมองของผมผมมองว่า เฮ้ยอันเนี้ยไอ้โค้งตรงนี้มันไม่ควรจะสุดตรงนี้ครับ คุณเข้าใจประเด็นผมใช่ไหมครับมันไม่ควรจะสุดตรงนี้มันน่าจะมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาคุณรัดเข่าไปคุณเห็นนะครับรัดเข่าอ่ะมัน ไม่ได้ออกไปในลักษณะอย่างนี้นะครับพอมันรัดออกไปเสร็จเนี่ย เข่าคุณอยู่อย่างนี้ เนี่ยมันก็จะประมาณอย่างนี้ คือมันก็จะกินหัวเข่าเรามานะครับไอ้รูปเนี่ยคือถ้าคุณรัดแบบเขาอย่างนี้ครับ ก็คือไอ้ข้างเนี้ยมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้โชว์ขนาดนี้หรอกครับเพราะว่าถ้ามันโชว์ขนาดเนี้ยมันกลายเป็นว่าอันนี้ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เลยว่าไม่รู้ว่าจงใจด้วยไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะไม่ไปล็อกตรงระหว่างสมมตินี้เป็นเข่าใช่ไหมเนี่ยมันจะไม่ไปล็อกอย่างเงี้ยครับ กับอย่างนี้ข้างล่างเนี่ยมือผมเนี่ยเป็นเข่าอย่างเงี้ย คือแทนที่มันจะล็อกตรงนี้กับเข่า มันก็จะแบบเนี่ยผมก็ต้องมาขยับเนี่ยแล้วมันก็จะกินมาอย่างเงี้ยครับถ้าเผื่อคุณเห็นในรูปอ่ะในรูปก็คือมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยไอ้แผ่นรองอ่ะไอ้ตรงนี้จริงๆนะมัน คือมันก็ในความรู้สึกผมมันก็สั้นไปนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็ไม่ได้แบบกระชับเข่าได้มากครับ เนี่ยถ้าคุณดูลักษณะอ่ะผมจับอย่างนี้ครับเข่าคุณอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย จับอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนอันเนี้ยมันจะสั้นไป คือผมก็ไม่เข้าใจครับถ้าเผื่อคุณจะเอาให้มันอยู่กลางเข่าอ่ะสมมติเข่าคุณอยู่อย่างนี้คุณอยู่กลางเข่าเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันก็จะบีบเข้ามานิดหนึ่ง อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับในมุมมองผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณน่าจะทำไอ้นี้ให้มันยาวขึ้นนิดหนึ่ง หรือไม่คุณก็ขยับไปเนี้ยออกไปนิดหนึ่ง หรือในมุมมองผมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ้ยหรือว่าเขาอาจจะจงใจเพราะว่าถ้าในลักษณะอย่างเงี้ยคือเข่าคุณอ่ะมันต้องอยู่ตรงกลางอย่างนี้ถูกไหมครับถ้าอยู่ตรงกลางเนี้ยตรงเนี้ยมันก็จะเกือบชิดเข่าเลยซึ่งถ้าคุณดูรูปจากที่เขาโพสต์มาอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าบอกตรงๆครับไอ้ตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะเนี่ยไอ้ตรงไอ้แผ่นเนี้ยแทนที่มันจะอยู่ตรงนี้ตรงเข่าใช่ไหมครับมันก็จะขยับล่นไปครับล่นไปข้างหนึ่งสมมติคุณชิดข้างนี้มันก็ล่นไปข้างนี้ทำให้บริเวณเข่าไอ้ข้างนี้ของคุณน่ะมันจะไม่โดนในแผ่นนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ อย่างหนึ่งซึ่งผมก็แปลกๆดีเหมือนกันถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะครับคือ มันก็แก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกว่าคือมันค่อนข้างล็อกเข่าได้ในระดับหนึ่งแต่คุณก็ต้องขยับนะครับให้มันอยู่แบบตรงเนี้ยระหว่างกลางหัวเข่าถ้าเผื่อคุณขยับไปมันก็จะเบนไปนิดหนึ่งล็อกดีก็แก้ปัญหาอย่างที่ผมเจอก็คือว่าไอ้ใช้ไปเนี่ยของเก่าเนี่ยครับมันก็จะล่นอะไรถามว่ามันมีห่วงยางไอ้ตรงเนี้ยมันล็อกได้ไหม มันก็ไม่ค่อยล็อกอะครับเพราะว่ามันค่อนข้างนิ่มผมเข้าใจว่าไอ้เนี่ยมันเหมือนกับในระดับเริ่มต้นนะครับผมให้ดูอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ค่อยล็อกนะครับแล้วก็ถามว่าไอ้ตรงนี้มันกระชับไหมก็กระชับ มันก็อาจจะเหมาะสำหรับว่าคนที่เล่นอะไรไม่ค่อยหนักหรือเริ่มต้นแบบ เจ็บน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นโปรไอ้รุ่นนั้นกระชับจริงครับตัวนี้มันก็จะหนาหน่อยมันก็จะล็อกหัวเข่าเลยแต่ประเด็นก็คือว่ารุ่นนั้นดัน ไม่มีไซส์ <laughs> ผมก็เลยแบบ ไม่มีไซส์ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ประมาณนั้น นะครับอันนี้ก็ เผื่อเพื่อนๆสนใจเพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ย ก็มีทำอย่างนี้เหมือนกันราคาก็หลากหลายกันไปตรงนี้ผมก็จำไม่ได้เนาะราคาเท่าไหร่ อาจจะมีราคาตรงนี้ขอดูก่อนขอโทษอันนี้จำไม่ได้จริงๆครับ แต่น่าประมาณหลักร้อยนะครับไม่เกินพัน 600-700ได้ประมาณนั้นซื้อจากร้านขายยาทั่วๆไป นะครับที่เขาขายก็ประมาณนี้ก็ขออภัยนะครับว่าจำราคาไม่ได้จริงๆซื้อถ้าคุณไปซื้อตามเว็บอะไรก็น่าจะถูกกว่าราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาราคามาให้แล้วผมก็จะมาร์คราคาไว้ให้ประมาณนี้ นะครับก็ลองไปใช้ดูครับผ้าตรงนี้ก็หนาการระบายอะไรก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับจริงๆก็ขอร้านเขาลองจับดูก่อนก็ได้ครับแต่ผมลองใส่แล้วก็ อย่างที่ผมบอกครับมันก็จะมีปัญหา ประมาณนั้นอยู่เป็นความรู้สึกแปลกๆ ประมาณนั้นแต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคช่วยได้นะครับในระดับหนึ่งคุณกระโดดเหยงๆอะไรเนี่ยช่วยได้โอ้โหแบบ คือคุณใส่ไปแล้วแล้วออกมาอย่างผมใส่ไปตีแบดอย่างเงี้ยกลับมาก็มันดีนะดีกว่าไม่ได้ใส่นะเพราะต้องบอกว่าเราก็มีอาการเจ็บอยู่บ้างแล้วอะไรเงี้ยแม้ว่าจะกายภาพไปหาหมอทายาทำนู่นทำนี่อะไรบ้างพักร่างกายบ้างอะไรเงี้ยแต่ไงก็ต้องใส่ดีกว่าไม่ใส่ครับถ้าคุณเริ่มมีอาการอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณ training ทำ squat เล่นกล้ามขาอะไรแข็งแรงแล้วเนี่ยปัญหาพวกนี้ก็อาจจะหมดไปได้ ก็อันนี้ก็ช่วยได้ นะครับก็ลองไปดู ตามห้างสรรพสินค้าก็มีตามร้าน ขายยาใหญ่ๆบางที่ก็มีหรือถ้าคุณสะดวกก็เข้าไปในเว็บตามแอปต่างๆนะครับ Shopee Lazada มีทั้งหมดลองไปเลือกดูได้ราคาก็หลากหลายเอาที่สะดวกนะครับก็ที่สำคัญผมก็มองว่าถ้าจะซื้อก็ซื้อจากที่เป็น Official ก็น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็อาจจะได้ของแท้นะครับ ก็ประมาณนี้ฝากไว้นะครับสำหรับตัว support เข่าครับใครสนใจก็ไปช้อปปิ้งหรือไปเลือกดูเลือกชมได้นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามและรับชม รับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ